สวัสดีครับ วันนี้จะสาธิตวิธีการ สร้างรีโมท นะครับ แล้วก็โปรแกรมรีโมทในรถ Mitsubishi Triton นะครับ ตัวนี้เป็น Mitsubishi Triton ปีประมาณ เป็น Double Cab นะครับ ปีประมาณ 2007-2008 นะครับ 2007-2008 นะครับ ที่ถามกันมาก เอ๊ะสร้างรีโมทได้แล้วโปรแกรมได้ไหมนะครับ อันนี้เราจะสร้างรีโมทนะครับ ด้วยเครื่อง KD 900 ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ทำการ generate remote นะครับ เลือก Mitsubishi นะครับ ตัวนี้เลือกเป็น Thailand 433 กันต่อ เรียบร้อยนะครับ ก็สร้าง สามารถได้ make remote ตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเอามาใส่ อยู่ในตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะเดียวกันผมก็จะทำการ simulate นะครับ simulate รอไว้นะครับ โอเค ทีนี้มาเราจะโปรแกรมด้วยอะไรนะครับ เราจะโปรแกรมด้วยเครื่อง Key Master นะครับ โดย OBD Star นะครับ อันดับแรกนะครับ เราเอา ดอกกุญแจของลูกค้า พอดีดอกนี้มันเสียแล้วนะครับเราจะไม่ได้ลงตัวนี้ เราจะลงแค่ดอก ของตัวที่สร้างด้วย KD นะครับ เราเลือกเป็น Mitsubishi นะครับ Enter นะครับ เราเลือกเป็น China Enter นะครับ เลือกเป็น Select for Vehicle นะครับ ตัวนี้คุณก็เลือกเป็น L 200 Titan นะครับ เขามีให้เลือกปีนะครับ ที่ต่ำกว่า 2010 ให้เลือกอันบน อันล่างให้ 2011 ขึ้นมา ให้เลือกอันล่างนะครับ เราเลือกอันนี้ 2007 2008 ก็เลือกอันบนนะครับ ตัวนี้เป็น Type 1ก็ Enter ไปนะครับ ถ้าโปรแกรม key พอดีคันนี้ Triton คันนี้เป็นรุ่นแรกเลยนะครับ 2007 จะไม่มีชิปนะครับ เราก็จะลงแต่รีโมท แต่รุ่นถัดออกมาก็จะเริ่มมีชิป ก็สามารถจะโปรแกรม key ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราจะโปรแกรมแต่รีโมทนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีชิปนะครับ เราก็เลือกเป็น add remote นะครับโอเคกด enter เครื่องบอกเวลาทำรีโมทของตัว Mitsubishi เวลาลงรีโมทเนี่ยมันจะลบตัวเก่าทุกครั้งนะครับ แล้วก็ทำการกด enter ของรีโมทถ้าของลูกค้าอันไหนที่ไม่มาลงมันก็จะหายไปนะครับ จะเห็นว่าจำนวนกุญแจที่โปรแกรมเป็น0นะครับ เพราะว่าเราลบไปแล้ว เครื่องบอกให้ทำการกด unlock 3 ครั้ง ภายใน 30 วิ นี่นะครับ แล้วก็อันนี้คือรีโมทที่เราสร้างที่เครื่อง KD แล้วนะครับ สังเกตตรงนี้เป็น0นะครับ เรากด 3 ครั้งเพื่อลงนะครับ สังเกตที่0ดีๆนะครับ 2 3 เห็นไหมฮะ จาก0กลายเป็น 1 แล้ว นะครับ ขณะเดียวกันเราลองกด Simulate ดูนะครับ 1 2 3กลายเป็น2นะครับ กลายเป็น2เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเค กด ESC ไป Complete นะครับ โปรแกรม Complete ลองทดสอบดูนะครับ นี่เราสามารถกดได้นะครับ ขณะเดียวกันตัวที่เราได้ Simulate ด้วย KD เราก็กดได้